สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับผมฝนตกน้ำท่วมทุ่งเลยครับ ก็นะครับมาทำรถให้ลูกค้านะครับ เครื่องซิ่งลูกค้านะครับนี่ครับ อันนี้ลูกค้านะครับ ทำลูก54นะครับ แต่ว่าเรือนยังเป็นเรือนเดิมนะครับ ของผมอยู่นะครับ ก็หาโครงมาลองให้นะครับ แล้วก็จะจูนกล่องให้ลูกค้าด้วยนะครับผม อันนี้ก็กำลังขึ้นให้อยู่ F สตาร์ท เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ช่วงล่างเดิมเลยนะครับ ของลูกค้าส่งมาทำชุดหัวนะครับ ทีเดียวติดแล้วครับ โอ้ยเสียงเร้าใจมากครับ โอ้ยเสียงยังโหดนะครับ อันนี้ผมใส่หัวฉีด ของลูกโตอยู่นะครับ แต่เครื่องของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ส่งกล่องส่งหัวฉีดส่งเรือมาครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเรือนลูกค้าใส่นะครับผมเอาเรือนของลูกค้ามา เพราะว่าอันนี้นะครับไปไม่ได้หัวฉีด 8W นะครับ ใส่ลูกโตอยู่ ถอดเบอร์ 10 เลย อันนี้ครับเรือนเดิมลูกค้านะครับ แล้วก็กล่องเดิมลูกค้านะครับ กล่องเดิมลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะทำการ remap ให้เลยนะครับผมเอาเร่งหวานๆนะครับรถใช้งานนะครับผม105 160วิ่งสบายนะครับผม ก็สเต็ป53 54นะครับ นี่ครับของลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ ใช้เรือนเดิมๆลูกค้าเลยหัวฉีดเดิมด้วยนะครับ ก็ไปถึงยกขึ้นขับได้เลยครับ ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจูน remap ให้ด้วยนะครับ นี่ครับผม ก็เอาคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับฝนมันตกนะครับวันนี้ นี่ครับ เข้าทางเลยนะครับ เบิ้ลรถได้เต็มพิกัดเลยนะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนเรือนนะครับ ดูรหัสกล่องให้หน่อย ก็เดี๋ยวจูนสดๆเลยนะครับ FC นะครับฮะ จูนสดๆเลยนะครับผม แล้วก็ remap สดๆเลยลูกค้าส่ง เครื่องมาทำนะครับจะได้มั่นใจครับว่าที่นี่การันตีครับผมจูนให้สดๆทุกคันทุกไฟล์ทุกตัวนะครับไม่มั่วนะครับ เวลามีปัญหาก็จะได้แก้ถูกนะครับผม แต่ถ้าโยนไฟล์มั่วเข้าไปนี่รถขี่ไม่ได้นี่งง ตาตั้งเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ก่อนรหัสอะไรนะ นี่ครับผม K03H01 ครับกล่องลูกค้านะครับผม นี่ครับก็จะ ทำการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ เยอะมากครับผม นี่ครับ โหลดไฟล์ออกมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็จะทำการ จูนนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นรถขี่เล่นนะครับ รถขับเล่นนะครับผม ออปชั่นไม่ค่อยเยอะนะครับ ออปชั่นไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวรอบเครื่องเปิดไปให้ เนียนๆหน่อยนะครับเนี่ยครับ อันนี้รอบเครื่องเดิมนะ เดี๋ยวเปิดไปให้สัก10,000นะครับ มันก็จะไปตัด 10,300 10,400นั่นแหละนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวรอตัดไฟครับ จัดให้หมดเลยเอาให้ตัดรัวๆเลยครับ ไหนๆก็ส่งมาแล้วครับตัดเล้าๆไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เซตค่าอยู่นะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับผม อันนี้ลูกค้าไม่เอาเดินหอบครับอันนี้คือหน้าตารางเดิมนะครับ หน้าตารางเดิมนะครับ ลูกค้าไม่เอาหอบครับเดี๋ยวดูทรงหัวฉีดเดิมลูกค้าก่อนนะครับตอนนี้เราปลดรอบกับตัดรัวไปนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เรื่องของไฟนะครับผม อยากให้บิดมาบิดมากระแทกแรงๆหน่อยนะครับ บิดปุ๊บมาปั๊บบิดปุ๊บมาปั๊บนะครับผมจะเร่งไฟให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อลูกค้าจะได้เร่งติดมือครับเวลารีบกลับบ้านทำงานกันนะครับ นะครับผมจะลากมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มนะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะครับผม ไฟก็เห็นผลนะครับ รถที่หนาๆตัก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 ลดน้ำมันไม่ได้ก็แนะนำให้เพิ่มไฟไปนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วครับ แต่เปลี่ยนไม่เยอะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ จะคุมเครือครับคุมเครือ อันนี้สเต็ปดันโลให้เลยนะครับผมสเต็ปดันโลให้นะครับ ปึ๊บตัวเลขเปลี่ยนหมดแล้วครับนี่ เป็นไงไฟช่วงนี้ก็นะครับ ไม่แก่มากนะครับช่วงท้ายมองเห็นไหมครับ ไฟอ่อนครับไฟอ่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟแก่ปุ๊บ เดี๋ยวมันแรงเกินนะครับมันแก๊สมันจะพังกลางทางซะก่อนนะครับผม <laughs> นี่ก็ปรับไฟท้ายให้อีกนะครับ ปรับไฟท้ายให้อีก นี่ครับ เอาไว้แช่ครับเอาไว้ล็อกคันเร่งแช่ยาวกัน นะครับผม ก็จูนทุกวันแล้วครับช่วงนี้ ลีดเลิดนะครับมาจูนได้นะครับผม จูนกันไม่มีวันหยุดเลยครับผม ออกไปวิ่งมาหน่อยนึงโดนแซงมาครึ่งล้อก็จูนแล้วครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ยอมกันไม่ได้ครับ <laughs> สนับสนุนให้ยอมกันครับ <laughs> ครับยอมไม่ได้ครับล้อครึ่งล้อก็โดนนะครับ ล้อครึ่งล้อก็ตามไม่ทันเหมือนกันเพื่อนขิงอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะเซฟแล้วนะครับ เราใส่ชื่อเลยนะครับ นี่ครับ ของลูกค้าลูก54ครับ เปิดกุญแจ
เปิดไม่ได้ครับ ใส่เลยครับ
อ๋อเปิดไม่ได้ครับ น้ำมันยังโมไม่เสร็จเลยครับ จูนเสร็จแล้วครับยังติดตั้งเรือนไม่เสร็จเลยครับ <laughs> พอ เสียบปลั๊ก อันนี้เราจูนลองเบิ้ลดูครับสดๆเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับผม เอาสเต็ปไหนก็สั่งได้ครับ อ่ะเปิดกุญแจแล้วครับ เดี๋ยวเราจะอัดไฟล์เข้าไปนะครับ อ้าวสายไม่เชื่อมต่อครับ นี่สายไม่เชื่อมต่อครับยุ่งเลยทีนี้ มาแล้วครับ โอ้โหสายหายครับผมจูนนานไปหน่อย ตอนนี้ก็เราต้องวางโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนไปนี่กำลังอัดนะครับ แล้วมันไปกระเทือนนี่กล่องมีโอกาสหลับได้นะครับ นั่นหมายถึงว่ากล่องหลับต้องไปปลุกอีกนะครับผมขี้เกียจไปปลุกนะครับตอนนี้ก็
ตรงไหนอ่ะ
จะ วางโน้ตบุ๊กไว้กับพื้นก่อนนะครับผม
เนี่ยไอ้นะเอฟก็กินไอ้ข้อจอเขามาอยู่นะ
เราก็จะหารหัสที่เราบันทึกไว้ครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะครับ ก็เซฟไว้นะครับผมไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนครับเข้าไปดูใหม่ครับ นี่ครับที่เราเซฟไว้ นะครับ นี่154นะครับ เซฟทับอันเก่านะครับ ก็จะหากันนะครับตอนนี้ นี่ครับเจอแล้วครับผม มาแล้วครับ ก็รอสักครู่เดียวครับผม ตัวนี้ค่อนข้างไวครับ
ลงมาลงมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอ้าวสตาร์ทรถ เจ้ากุญแจสตาร์ทรถ ทีนี้เราก็จะทำการสตาร์ทรถกันนะครับผม อ่ะ เอาละครับมาลองดูว่ากราฟที่เราโยนไปอะครับ แจ๋วหรือเปล่านะครับผม ปลั๊กหลุด ปลั๊กหลุด เดี๋ยวครับปลั๊กหลุดปลั๊กหลุด <laughs> อันนี้เป็นปั๊มติ๊กของหลังร้านนะครับผมลูกค้าไม่ได้ส่งปั๊มติ๊กมาให้เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ปลั๊กหลุดนะครับโอ้โหติดโค้ดเลยทีนี้ต้องลบโค้ดเลย นะครับผมก็ว่าอยู่ครับเร่งๆแล้วทำไมมันเงียบเงียบจ้อยไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับผม กำลังมาดีเลยครับผมโอ้โห ปลั๊กหลุดแบบนี้นะครับรถติดโค้ดแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยครับ ทำการเคลียร์โค้ดก่อนนะครับ ทำการเคลียร์โค้ดก่อน นะครับติดโค้ดไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะลองสตาร์ทใหม่ ทีนี้เราก็ดูด็อกเตอร์นำทางไปเลย ลูกค้าสั่งแก๊ส95ด้วยนะครับ ดูรอบเดินเบาก็ปกตินะครับ หมื่นกว่าสบายสบายครับรอบเครื่องนะครับ เสียงยังใสอยู่นะครับเพราะว่าเป็นสปริงวาล์วเดิม โอ้ยสุดมากครับกราฟเนี้ยไฟแรงครับดูสังเกตการเร่งครับ ดูช่วงกลางครับ สมมุติว่าเราขับอยู่แล้วเราจะเติมคันเร่ง เนี่ยครับผมเพิ่มไฟไปครับ ช่วงกลางจะแรงมากนะครับแต่ว่าช่วงท้ายไฟจะโหลดทำให้ลูกสูบไม่เบรกนะครับไม่ร้อนไม่แก๊สนะครับ เนี่ยครับรอบเครื่อง10,000ครับ เป็นไงบ้างครับผม สบายเลยครับ สโลนิ่งๆครับ เสียงฝนยังดังกว่าเลยนะครับผม สุดยอดครับผม โหกราฟนี้ใช่เลยครับทีเดียวเอาเลยครับแรงเลย นะครับอุณหภูมิเครื่องยังไม่ได้ด้วยครับยัง31อยู่เลยนะครับ slow เงียบมากครับ slow โห เงียบจัดเลยอะเสียงฝนยังดังกว่าครับ ดูเลยครับ เงียบมากนะครับ ก็ทำเครื่องพร้อม remap ให้ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยว ไล่ให้อีกนิดหน่อยครับแล้วก็จัดส่งให้ครับผม โหเนี่ยครับ เร่งได้เลยครับ สุดยอดครับอันนี้รถขับเล่นนะครับลูกค้าไปขับเล่นนะครับไม่ได้ไปแข่ง นะครับก็บอกเลยว่า150 110ไมล์อ่ะสบายเลยครับเสียงนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จประกอบเสร็จแล้วก็แช่ได้เลยนะครับเพราะว่าคว้านขัดที่นี่นะครับสุดยอดแล้วนะครับผมคว้านเสื้อสูบขัดเสื้อสูบนะครับ พวกช่างรถแข่งนะครับทีมแข่งส่งมาทำกันเพียบเลยครับตีปอกคว้าน ก็ใครสนใจก็ส่งเครื่องมาทำได้นะครับผมรับทุกรุ่นนะครับอันนี้ยังเหลืออีก2ตัวนะ นี่ ครับ มาเก่าๆเลยอะเหมือนว่าซื้อรถมามือสองเก่าๆคักๆมาเลยอะนะครับแล้วก็เครื่องมาทำใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อใหม่มานะครับ ก็ต้องมาทำใหม่อยู่ดีนะครับผมก็เอาเก่าๆมาแหละเดี๋ยวโมข้างในให้ใหม่หมดเลย ครับก้านลูกปืน แคมสปริงอะไรพวกเนี้ยนะครับปอกเปิกโมใหม่หมดนะครับ มัดไฟล้อแม่เหล็กคลัตช์นะครับเบิกใหม่หมดเลยนะครับข้างนอกสนิมไม่เป็นไรครับข้างในสนามดีกว่าครับ สนใจก็ส่งมาทำได้นะครับรับทุกรุ่นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ